สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Drgreen นะคะ วันนี้เนี่ยก็มากับเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะสำหรับแอร์รุ่น MicroTek Pearl นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็น อี เอ็ม ห้าหนึ่งสามศูนย์ นะคะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยรองรับแอร์นะคะได้ถึง สอง ตันนะคะ หรือว่า สองหมื่นสี่พัน BTU นะคะทุกคน ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าปรับไฟไวเพิ่มไฟเร็วนะคะ เหมาะมากเลยนะคะ บ้านใครที่ไฟตกต้องมีนะคะ ตัวละ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เก็บเงินปลายทางได้ค่ะ ค่ะตัวนี้นะคะก็คือต้องบอกก่อนนะคะว่ารองรับโหลดเนี่ยได้ถึง สิบห้า แอมป์นะคะ รองรับไฟตกต่ำสุดก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์นะคะ รองรับไฟเกิน สามร้อย โวลต์นะคะ แสดงสถานแบบสถานะแบบดิจิตอลนะคะ มี Smart Time Delay นะคะ หน่วงเวลาก่อนที่จะจ่ายไฟไปให้อุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าทำงานเร็วทนทาน ประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปีนะคะ ก็คือจะมี Silver Contact Relay ด้วยนะคะ แล้วก็ตัดการทำงานเมื่ออุณหภูมิสูงนะคะ ตัดการทำงานเมื่อแรงดันไฟฟ้าที่เข้ามาต่ำเกินไป หรือว่าสูงเกินไปแล้วก็มีการรับประกันให้ หนึ่ง ปีเต็มด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะช่วยยืดอายุนะคะ แอร์เนี่ยให้ใช้งานได้ยาวนานขึ้น แอร์ไม่ตัดแม้ไฟตก แอร์ทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะคะ แอร์ก็ทำงานแบบเย็นฉ่ำนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย แอร์ไม่ค่อยเสียไม่ค่อยพัง แอร์ไม่รวนเพราะปัญหาไฟตกไฟเกินไฟกระชากด้วยนะคะทุกคน ที่สำคัญนะคะก็คือมีคนถามกันมาเยอะมากว่ารีวิวเนี่ยนะคะจากลูกลูกค้าที่ใช้งานจริงเนี่ยนะคะอยากเห็นนะคะนี่ก็คือจะเป็นรีวิวนะคะทั้งในประเทศไทยและก็ต่างประเทศนะคะที่เอาไปแก้ปัญหาไฟตกนะคะแล้วก็ทำให้แอร์เนี่ยทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะคะแอร์เย็นฉ่ำนะคะทุกคนก็แบบมีความสุขมากเลยค่ะที่สำคัญนะคะตรงนี้เนี่ยในเรื่องการแพ็คเนี่ยแพ็คอย่างดีนะคะมีโฟมหนากันกระแทกคออย่างดีมีวัสดุกันชื้นนะคะแล้วก็แถมสายไฟให้ด้วยนะคะยาวหนึ่งเมตรนะคะมีตะปูยึดนะคะมีกระดาษเพื่ออาทาบเจาะนะคะแล้วก็มีใบรับประกันนะคะแผ่นภาพการเชื่อมต่อเนี่ยก็ใส่ไปในกล่องนะคะเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยใช้งานง่ายๆด้วยนะคะและนี่ค่ะก็คือเป็นตัวอย่างการติดตั้งหรือว่าแผ่นภาพการเชื่อมต่อนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือต้องบอกว่าต่อไม่ยากนะคะก็คือจะมีช่องที่ต่อไฟเข้านะคะ input output เนี่ยก็จะเขียนบอกให้หมดเลยนะคะว่าช่องนี้ต่อไฟเข้านะช่องนี้ต่อไฟออกนะแบบนี้เลยนะคะและที่สำคัญเนี่ยติดตั้งไม่ยากติดตั้งง่ายนะคะเครื่องก็ทำงานเองแบบอัตโนมัติต่อไฟเข้าต่อไฟออกง่ายๆเลยจ้ะสำหรับใครจะสั่งเนี่ยโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง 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 เก้า หรือว่าจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง สาม หก หก นะคะหรือว่าจะทักไลน์ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ ดี อาร์ จี อาร์ ดับเบิลยู เอ็น ได้เลยค่ะ